ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมดอกไม้ ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ เป็นดอก geranium ที่นิยมปลูกในยุโรปนะครับ ดอก geranium บ่แม่นพืชถิ่นยุโรปนะครับ แต่เป็นพืชถิ่นแอฟริกานะครับ geranium ครับ เป็นพืชถิ่นแอฟริกาและกะออสเตรเลียนะครับ ที่นิยมปลูกในทวีปยุโรปครับ geranium ครับ เขาเป็นพืช เป็นไม้พุ่มอายุหลายปีนะครับ นิยมปลูกกันทั่วโลกนะครับ ในเมืองไทยเฮากับสามารถปลูกได้นะครับ โดยเฉพาะฤดูหนาวนะครับ แต่ก็สามารถปลูกได้ถึงตลอดปีได้นะครับ geranium ครับ อีกชื่อหนึ่งภาษาไทยเฮาก็เรียกปากนกกระเรียน เป็นดอกไม้ที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เกือบสองร้อยสายพันธุ์นะครับ มีหลากหลายสีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามาชมความสวยงามของเขาและก็มารู้จักสรรพคุณของเขานะครับ Esan Madame Tik ถ่ายอยู่บ้าน Esan Madame Tik ในประเทศอังกฤษนะครับ เป็นบ้านเพื่อนครับ อยู่ที่ระเบียงบ้านนะครับ เพราะว่า Esan Madame Tik รับมาขายทุกปีนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนของประเทศอังกฤษนะครับ ลักษณะดอกของ geranium นะครับ ลักษณะใบของเขาครับ มีทางใบแคบดำและก็สีเขียวสดก็มีนะครับ แบบใบเขียวล้วนก็มีครับ ใบแบบฟันเลื่อยก็มีนะครับ ใบของเขาจะเป็นรูปทรงกลมนะครับ แล้วก็มีแฉกนะครับ เล็กหน่อยครับ เพราะว่าเขามีหลากหลายสายพันธุ์มากๆครับ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ ทนต่อโรคนะครับ geranium นิยมปลูกกันมากในทวีปยุโรปนะครับ เมืองไทยเฮาก็ นิยมปลูกเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์ครับ แบบต้นและก็แบบ เลื่อยนะครับ นี่คือแบบเลื่อยครับ เหมาะสำหรับ ไม้แขวนนะครับ แบบต้นปลูกใส่กระถางนะครับ geranium ครับ เป็นไม้เมืองหนาว ที่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดและการปักชำกิ่งนะครับ แต่ส่วนมากจะนิยมปักชำกิ่งนะครับ เพราะว่า Esan Madame Tik รับมาขาย เขาจะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งครับ เป็นวิธี ขยายพันธุ์ได้ เร็วและโตเร็วนะครับ โดยการการปักชำกิ่งของเขานะครับ ประโยชน์ของ ดอก geranium ครับ เขาสามารถไล่ยุงได้นะครับ เขาจะผลิตสาร น้ำหอมระเหยนะครับ กลิ่นเหมือนตะไคร้สำหรับไล่ยุงนะครับ เป็น พืชที่ ให้กินขับไล่ยุงนะครับ ในเวลา ตอนค่ำๆครับ เขาจะขับ สารระเหยสำหรับ สามารถไล่ยุงได้ครับ สำหรับคนกะใส่ ทำผลิตภัณฑ์น้ำหอมนะครับ เขาให้สารระเหยที่ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายสำหรับคนนะครับ แต่สำหรับสัตว์ก็คือ สามารถไล่ยุง ได้นะครับ เป็นสารระเหยในธรรมชาติ ของเขานะครับ เป็นไม้ประดับสวยงามและก็ยัง ขับไล่ยุงได้นะครับ ดอก geranium ครับ ใส่ปลูกกันมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณแล้วนะครับ ดอก geranium เป็นพืชที่ชอบแสงนะครับ เป็นพืช อายุหลายปีนะครับ สวยงามครับ ปลูกอยู่ที่บ้าน Esan Madame Tik บ้านเพื่อน Esan Madame Tik นะครับ ในประเทศอังกฤษครับ เขาเป็นดอกไม้ที่สามารถไล่ยุงได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามาชมดอก geranium นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ